สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำกล้วยทอดนะคะ กล้วยทอดคือเราจะต้องเอาปอกกล้วย แล้วก็เอามาหั่นครึ่งซีกแล้วก็เอาไปชุบแป้งทอด แล้วก็เอามาทอดเลยค่ะ นี่นะคะ ทอดเลยค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ
ทอดพอเหลืองแล้วก็กลับเลยนะคะ กลับด้านค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าแป้งน้อยก็ตักแป้งใส่กล้วยทอดเพิ่มอีกก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ
ระหว่างทอดชิมเลยสิคะว่าที่อร่อยไหมคะ
ได้ค่ะ นี่นะคะ อร่อยค่ะ
กรอบไหมคะ
ร้อนอยู่นิดนึงค่ะ
กรอบไหมคะ
กรอบค่ะ
เอาข้างในนุ่มไหมคะ
นุ่มค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ